บริษัทโตเกียวอิเล็กทริกพาวเวอร์หรือเทปโก้เจ้าของโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ฟุกุชิมะไดอิจิที่ได้รับความเสียหายจากคลื่นยักษ์สึนามิหลังเหตุแผ่นดินไหวในประเทศญี่ปุ่นเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมาเปิดเผยว่าบริษัทตรวจพบการรั่วไหลของน้ำที่ปนเปื้อนกัมมันตรังสีประมาณ 45 ตันบริเวณรอยแตกของโรงกลั่นซึ่งทำหน้าที่แยกกัมมันตรังสีซีเซียมออกจากน้ำโดยล่าสุดบริษัทสามารถสกัดกั้นน้ำปนเปื้อนกัมมันตรังสีไม่ให้ไหลออกสู่ทะเลได้แล้วและอยู่ระหว่างตรวจสอบการปนเปื้อนของกัมมันตรังสีในน้ำทะเล นายออลันตาฮูมาลาประธานาธิบดีเปรูประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินเป็นเวลา 60 วันเพื่อระงับการประท้วงต่อต้านแผนสร้างเหมืองทองในเขตคาฮามาคาหลังการเจรจาล้มเหลวลงโดยสาเหตุของการประท้วงที่ดำเนินมาเกือบ2 สัปดาห์นี้เกิดขึ้นจากการที่นายออลันตาขอให้บริษัทนิวมอนต์ที่มาลงทุนในเขตดังกล่าวหยุดงานชั่วคราวขณะที่ผู้ประท้วงต้องการให้ปิดเหมืองทองโดยถาวร แนวร่วมคูคูริคูของโครเอเชียซึ่งเกิดขึ้นจากการรวมตัวของกลุ่มพรรคซ้ายสายกลางที่เป็นพรรคฝ่ายค้านในโครเอเชีย 4 พรรคสามารถกวาดที่นั่งในรัฐสภาโครแอตได้เกินกึ่งหนึ่งโดยได้ 76 ที่นั่งจากทั้งหมด 151 ที่นั่งเอาชนะพรรคขวากลางอย่างสหภาพประชาธิปไตยโครเอเชียที่เป็นรัฐบาลมานานถึง 16 ปีได้โดยสาเหตุที่พรรครัฐบาลพ่ายแพ้ในครั้งนี้เป็นเพราะการทุจริตและอัตราว่างงานที่สูงขึ้นขณะที่แนวร่วมคูคูริคูได้ให้สัญญาว่าหากขึ้นเป็นรัฐบาลจะดำเนินการยกเครื่องเศรษฐกิจของโครเอเชียก่อนที่จะเข้าเป็นสมาชิกสหภาพยุโรปในปี 2013 ตำรวจวอชิงตันดีซีเข้าจับกุมผู้ชุมนุมกลุ่ม Occupy DC จำนวนหนึ่งหลังผู้ชุมนุมปฏิเสธที่จะรื้ออาคารไม้2ชั้นซึ่งสร้างขึ้นในพื้นที่ชุมนุมแถบดาวน์ทาวน์พาร์คของกรุงวอชิงตันดีซีโดยตำรวจอ้างว่าผู้ชุมนุมได้ตั้งอาคารดังกล่าวโดยไม่ได้รับอนุญาตขณะที่ผู้ชุมนุมยืนยันว่าพวกเขาสามารถทำได้โดยไม่ขัดต่อกฎหมายทั้งนี้กลุ่ม Occupy DC เป็นส่วนหนึ่งของกลุ่ม Occupy Wall Street ซึ่งต่อต้านกลุ่มทุนในสหรัฐ ภูเขาไฟกามาลามาบนเกาะเทอร์เนตของอินโดนีเซียซึ่งเริ่มปะทุเมื่อวานนี้ได้พ่นลาวาและเถ้าภูเขาไฟออกมาแล้วซึ่งทางการก็ได้อพยพผู้อยู่อาศัยบนเกาะหลายพันคนออกจากพื้นที่โดยไม่มีรายงานผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตทั้งนี้เกาะเทอร์เนตเคยเป็นแหล่งค้าเครื่องเทศของพ่อค้าชาวดัชและโปรตุเกสในยุคอาณานิคมซึ่งตั้งอยู่ในแนวที่เกิดแผ่นดินไหวและภูเขาไฟระเบิดบ่อยครั้งเนื่องจากการเคลื่อนตัวของเปลือกโลก